มีอยู่จริง หรือเปล่า คนที่อยู่ ในฝัน
น่าเบื่อจริงเลยเวรป้อมเอ้ย ขยันหาเรื่องให้ได้ไม่เว้นแต่ละวัน
น้าปอง เขาโดนซ้อมนะ
ก็ใช่ไง ก็ถ้าไม่ทำเรื่องแล้วจะโดนซ้อมนี้ไหมล่ะ
น้าปองก็รู้ว่าป้อมเป็นคนเงียบ ไม่หาเรื่องใคร ถ้าจะโทษก็โทษคนที่ซ้อมป้อมสิ
นี่ไอ้โศก ไม่ต้องออกรับแทนให้ป้อมมาซะทุกอย่างก็ได้นะ คนเรานะจะเดินไปจมดินจมโคลนจมกองขี้หมาที่ไหนก็ขาของตัวมันเองแหละที่เดินไปเอง มีใครเขาเอาเชือกไปผูกแล้วลากมันไปไหม
คุณอัศนัย
ดอกโศกคงไม่มาแล้วล่ะครับผมรบกวนนานแล้วกลับก่อนนะครับ
นี่คุณ คุณโกรธดอกโศกเหรอคะ
ดอกโศกมีเบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ
อย่าโกรธเลยนะคะ เขาคงมีความจำเป็นจริงๆอ่ะเขาถึงมาไม่ได้ คุณนายคะ ดอกโศกไม่ได้เป็นเด็กที่ทำอะไรตามใจตัวเอง ถ้าต้องทำอะไรผิดจากที่เคยทำทุกวันแล้วก็ นั่นแสดงว่า จะต้องโดนคนอื่นบังคับ
ข้อนั้นผมทราบนะครับ แต่ว่าทำไมผมต้องรอตั้งสองชั่วโมง ผมไม่ได้หมายความว่านัดกับผมแล้วเนี่ยเป็นตายไงก็ต้องมาให้ได้ แต่ผมไม่ควรต้องรอตั้งสองชั่วโมง โดยที่ไม่รู้อะไรเลย
ฉันเชื่อนะคะ ว่าถ้าทำได้เนี่ย ดอกโศกจะไม่ยอมให้คุณคอยสักนาทีเดียว
คุณนายครับ ผมรออยู่สองชั่วโมงกับสิบนาที ดอกโศกคงไม่ได้ไปเข้าป่าที่มีโทรศัพท์นะครับ
คุณนาย ไม่รับเหรอคะ
เบอร์ผมไม่รู้จักครับเป็นเบอร์บ้าน ไม่ใช่เบอร์บ้านคุณตา
ก็รับสิคะ ทำไมอ่ะฉันเห็นหลายๆคนไม่ยอมรับโทรศัพท์เพราะไม่รู้จักเบอร์เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้
ฮัลโหล ดอกโศก อยู่ที่ไหน
โรงพยาบาลค่ะ
โรงพยาบาล
ตายจริง
โรงพยาบาลอะไรอ่ะ แล้วดอกโศกเป็นอะไรมากหรือเปล่า
เปล่าค่ะ ดอกโศกไม่ได้เป็นอะไร
แล้วใครเป็นอ่ะ
ป้อมค่ะ
เป็นอะไร
ป้อมโดนซ้อมค่ะ
แล้วเป็นอะไรมากหรือเปล่า
มากค่ะ ป้อมโดนซ้อมหนัก
ใครซ้อม
ไม่ทราบค่ะ คงเป็น
แล้วทำไมเพิ่งโทรมา
ก็
ถามว่าทำไมเพิ่งโทรมา
ก็ ก็เพิ่งเสร็จนี่คะ
เมื่อกี้บอกเพิ่งเสร็จทำไมอ่ะ ต้องช่วยหมอทำแผลด้วยเหรอ
เปล่านี่คะ ไม่ได้ช่วย เอ๊ะ ทำไมคุณนายถามแบบนี้
ก็ไม่รู้เหมือนกัน เห็นกว่าจะโทรบอก
ขอโทษนะคะ ที่ให้คุณนายคอย ดอกโศกมัวแต่เป็นห่วงป้อม เพราะป้อมเขาเจ็บหนัก ความจริงควรจะโทรบอกคุณนายก่อน ขอโทษอีกทีนะคะ
คนที่เจ็บหนัก ทำไมก็ไม่หายเจ็บขึ้นมาหรอกแต่คนที่คอยเนี่ย แค่โทรบอกเสียเวลาแค่นาทีเดียว จะได้ไม่ต้องคอยไง จำไว้เลยนะ ไม่ใช่แค่บางคนเท่านั้นที่เป็นเรื่องใหญ่ แล้วอีกคน เป็นเรื่องเล็ก อ่ะปอง จะกลับหรือยัง
เอ้ย โทรศัพท์ฉันตังค์หมดอ่ะเขาก็เลยไม่ได้โทร แล้วนี่คุณนายจะไปส่งไอ้โศกมันหรือเปล่า
ฉันว่าเรื่องนี้อย่าบอกคุณตาจะดีกว่า เดี๋ยวเรื่องจะไปกันใหญ่ อีกอย่าง ป้อมเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรมากแล้วนี่
เฮ้ยแล้วจะให้ฉันบอกเขาว่าไอ้โศกมันไปไหนอะถึงได้กลับข้ามแบบเนี้ย
ก็บอกไปบ้านยายกันแล้วกัน
เฮ้ยฉันไม่ได้ขออนุญาตเขา เดี๋ยวไอ้โศกมันโดนเติมมานะคุณนาย
อูรู้ค่ะว่าดอกโศกไปบ้านคุณนายประดับ หนูบอกเขา
งั้นบอกว่า ไปบ้านคุณนายประดับกันแล้วกันนะ
ว่าไงพี่รมฤดี บอกมาสิแกไปไหนมา ยังไม่บอกอีก
บ้านคุณนายประดับค่ะ
นี่คุณ พลิกกระดาษอยู่ได้อะมันหนวกหู ฉันกำลังถามดอกโสมไม่ได้ยินหรือไง
โอ้ไม่ได้ยินยังไงล่ะจ๊ะ มีหูเดียวก็ยังได้ยินเลย
ไม่เห็นตลกเลย ว่าไง บอกมาซะเร็วๆจะได้ไปไกลๆฉันสักที ฉันรำคาญแกเต็มทีแล้วบอกมาสิไปไหนมา
บ้านคุณนายประดับค่ะ
พูดให้มันดังๆหน่อยฉันไม่ได้ยิน
บ้านคุณนายประดับค่ะ
ไปหาใคร
ไปหาคุณนายประดับค่ะ
ฉันจะถามแกอีกครั้ง คู่รักของแกมีเรื่องอะไร น้าแกถึงต้องรีบตามไปหาแกที่โรงเรียน ตอบมาสิ คู่รักของแกมีเรื่องอะไร ทำไมแกต้องมาโกหกด้วยว่าแกไปหาป้าอะไรของแก ตอบมา ถ้าไม่อยากให้เรื่องถึงคุณพ่อ
ฮัลโหลคุณปิยากมลนะครับ คือ ผมมาขอคำตอบเรื่องดินเนอร์คืนนี้นะครับ
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะคุณตระกูลพอดีฉันไม่ค่อยสบายนะคะไว้โอกาสหน้านะคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ งั้นหวังว่าโอกาสหน้าเนี่ยคุณคงยอมรับไมตรีจากผมนะครับ
แน่นอนค่ะคุณนายนะคะ
คุณอัศนัยไปไหนมาครับ
สวัสดีครับไม่ได้ไปไหนแล้วครับก็ตรงมานี่เลย
ดีครับ
เอ่อ โทษทีนะครับ ปรีดากมล มีอะไรเหรอ
ฉันหิวข้าวจะแย่แล้วอ่ะพาไปทานข้าวหน่อยได้ไหม
วันนี้คงไม่ได้อ่ะขอโทษนะ ทำไมคุณไม่
โอ้ยก็ฉันไม่มีเพื่อนนะไม่อยากทานข้าวคนเดียวนี่
ปรีดากมล อย่างคุณเนี่ยจะหาเพื่อนทานข้าวอีกกี่คนก็ย่อมได้ วันนี้ขอโทษนะครับไปไม่ได้จริงๆ แค่นี้ก่อนนะ
ไม่ตอบใช่ไหม ได้ ไปหาคุณพ่อให้ท่านตัดสิน
คุณป้าคุณป้าไม่ไป คุณป้า
เอ๊ะ ไม่มา
คุณป้า หนูไม่ไปหนูขอ
ไปเดี๋ยวนี้
อะไรคะ อะไรคะ สวัสดีค่ะนาย
สวัสดีจ้ะ
โอ้เดี๋ยวคุยกับอนายไปก่อนนะ ผมขอโทษนะคุณอัศนัย
อะไรคะ อนายมีธุระกับคุณแม่เหรอคะ
เปล่านะ อนายมาเยี่ยม
แล้วอนายมาเยี่ยมอูด้วยหรือเปล่าคะ
เยี่ยมด้วยสิ เป็นไงบ้าง เห็นว่าอีกสองปีจะเอนทรานแล้วใช่ไหม
อุ้ยอนายจำแม่นจังเลยค่ะใช่ค่ะอีกสองปี อนายอยากดื่มน้ำอะไรคะเดี๋ยวอูหาให้
แล้ว แล้วอูจะเข้าที่ไหนอ่ะ
อืมอูยังไม่ทราบเลยอะค่ะต้องประเมินตัวเองอีกทีนึงอูเรียนไม่ค่อยเก่งอะค่ะ
จริงๆดอกโศกเขาก็จะเอนทานพร้อมอุใช่ไหม
ใช่ค่ะพร้อมกัน
ความจริง น่าจะเข้าที่เดียวกันนะ ไปมหาลัยพร้อมกัน ไม่เปลืองดี
ดอกโศกเขาเรียนเก่งค่ะเขาเข้าที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องห่วงเรื่องเรียนเขาหรอกค่ะ ห่วงเรื่องอื่นดีกว่า
เรื่องอะไร
เขาชอบพูดปดอะค่ะ วันนี้เขาไปหาแฟนแต่ก็โกหกว่าไปหาคุณนายเพื่อนบ้านเก่าเขาอะค่ะ คุณแม่กำลังพาไปให้คุณตาทำโทษอยู่
แล้วคุณแม่รู้ได้ยังไง
ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ คนมีแฟนก็ต้องมีพฤติกรรมปกปิดอะไรบางอย่าง อูบอกคุณแม่แล้วค่ะว่าอย่าไปยุ่งกับชีวิตเขา แต่คุณแม่เห็นว่าเป็นลูกเป็นหลานก็เลยกลัวจะเสียชื่อค่ะ
แล้วเขาเป็นแฟนกันจริงเหรอ
ชัวร์ค่ะอนาย